สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก้างมีสูตรและวิธีการทำขนมชั้นแบบจับกลีบกุหลาบมือมาแชร์ ก่อนไปดูวิธีการทำอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก้างจะทำในส่วนของน้ำเชื่อมกะทิก่อนเลยนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำตาลทรายกับหัวกะทิ ก้างจะใช้ไฟกลางนะคะในการเคี่ยวน้ำเชื่อมกะทิ ก้างจะเคี่ยวให้แค่พอน้ำตาลทรายละลายแค่นั้น ไม่ต้องให้กะทิเดือดนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ ก้างจะพักไว้ให้เย็น ต่อมานะคะ ก้างก็จะมาทำในส่วนของแป้ง เช่นเคยค่ะ ก้างจะฝนแป้งเท้ายายม่อมให้ละเอียดก่อนนำไปใช้ ในขั้นตอนนี้นะคะ จะทำเผื่อใครที่ไม่ทราบวิธีการใช้แป้งเท้ายายม่อมในการทำขนมชั้น นอกจากแป้งเท้าแล้วนะคะ ก็ยังมีแป้งข้าวเจ้าและแป้งมันเป็นส่วนผสมของขนมชั้นอีกด้วย ซึ่งก้างได้ร่อนแป้งและตวงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ปริมาณของแป้งเท้ายายม่อมที่ฝนได้น่าจะเพียงพอแล้วละค่ะ จากนั้นนะคะ ก้างจะใช้ช้อนตวงขนาดหนึ่งช้อนโต๊ะตวงแป้ง ในคลิปนี้นะคะจะใช้ทั้งหมดหกช้อนโต๊ะด้วยกัน พอตวงแป้งเท้ายายม่อมเสร็จแล้วนะคะ ก็นำแป้งมันมาเทผสมลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า ก้างจะค่อยๆเทน้ำกะทิลงไปผสมกับแป้งทีละน้อยนะคะ จากนั้นนะคะก็ลงมือนวดแป้งได้เลย ค่อยๆเติมน้ำกะทิลงไปนะคะ ทำแบบนี้จะทำให้ผสมแป้งได้ง่าย การนวดแป้งนะคะ จะทำให้เราได้ขนมชั้นที่มีลักษณะเหนียวนุ่ม เทน้ำกะทิลงไปหมดเลยค่ะ ใช้มือผสมนะคะ ให้แป้งละลายดี พอแป้งละลายดีแล้วนะคะ เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นำน้ำเชื่อมกะทินะคะ ที่ทำไว้มาผสมกับแป้งขนมชั้นได้เลย คนผสมให้ละลายเข้ากันดีอีกครั้ง จากนั้นนะคะ ตักแบ่งใส่ถ้วยตวงค่ะ ก้างจะใช้สีชมพูในการผสมนะคะ คนให้สีผสมเข้ากันดี ในคลิปนี้นะคะ ก้างจะทำขนมชั้นกุหลาบนะคะ ก็จะใช้สีชมพูในการผสมแต่จะเล่นระดับความแตกต่างของสีนะคะ เป็นสีชมพูเข้ม ชมพูอ่อน พอสีผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการนึ่งขนมค่ะ ตั้งน้ำลังถึงให้เดือดค่ะ นึ่งถาดขนมนาน เจ็ด นาทีด้วยไฟแรง ในคลิปนี้นะคะ ก้างใช้เตาข้างนอกในการนึ่งขนม ครบ เจ็ด นาทีแล้วค่ะ ชั้นแรกนะคะ ก้างจะใช้สีขาวในการทำขนมนะคะ เพราะถาดขนมของก้างไม่ค่อยตรงค่ะ ขอปรับระดับถาดขนมในชั้นแรกก่อน ในคลิปนี้นะคะ ก้างก็จะทำขนมชั้นกุหลาบแบบใช้พิมพ์ซิลิโคนด้วยค่ะ ก้างจะใช้ไฟแรงในการนึ่งนะคะ นาน สาม นาที พอครบ สาม นาทีนะคะ ก็จะเทขนมชั้นต่อไปเลยค่ะ อย่าเทหนาหรือบางจนเกินไปนะคะ จะทำให้จับกลีบกุหลาบยาก ในส่วนของการใช้ไฟในการนึ่งขนมนะคะ อย่าใช้ไฟแรงสุดนะคะ เพราะถ้าใช้ไฟแรงมากๆเนี่ยตัวขนมจะเดือดแล้วก็ไม่สวย ก้างจะใช้ไฟแรงในการนึ่งนะคะ ทั้งนี้ลองสังเกตระดับเปลวไฟของแก๊สที่บ้านดูนะคะ ความแรงของแก๊สที่บ้านแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกัน นึ่งครบ สาม นาทีนะคะ ก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ นึ่งต่ออีก สาม นาที ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ จนตัวขนมหมดนะคะ ชั้นสุดท้ายนะคะก็จะใช้เวลานึ่งนาน เจ็ด นาทีค่ะ ครบ เจ็ด นาทีนะคะ ก็จะได้ขนมชั้นสำหรับทำขนมชั้นกุหลาบแล้วล่ะค่ะ ตัดขนมชั้นให้เป็นเส้นขนาดกว้าง สาม เซนครึ่งนะคะ ยาว สิบสี่ เซนค่ะ ดึงขนมชั้นออกเป็นแผ่นค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะขาดนะ พับตรงปลายนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ม้วนทำเป็นเกสรดอกไม้ค่ะ หนึ่งรอบ ทบขนมชั้นขึ้นมาค่ะ พันรอบเกสรหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นนะคะ ทบขนมชั้นขึ้นมาอีกค่ะ แล้วพับ ม้วนหนึ่งรอบค่ะ จับขนมชั้นทบขึ้นมาค่ะ พันเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จับทบขึ้นมานะคะ แล้วก็พัน จับทบขึ้นมาอีกค่ะ แล้วก็พันหนึ่งรอบ จับทบขึ้นมาค่ะ แล้วก็บิดนะคะ การจับกลีบขนมชั้นสุดท้ายนะคะ ก็จะซ่อนปลายขนมไว้ที่ใต้ดอกไม้เนี่ยนะคะ จากนั้นนะคะนำขนมไปวางใส่ถ้วยพลาสติกค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมชั้นกุหลาบ สวยงามมาก